มาดูต่อครับ ถามว่าเรื่องของภิกษุผู้เคยเป็นนายควานช้าง นี่อันข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อรภะทรงปรารภภิกขุงซึ่งภิกษุ อาถาจริยปุปกังผู้เคยเป็นนายควานช้างเอกังรูปหนึ่งกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่านะหิเอเตหิดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าเอกทิวสังในวันหนึ่งโสภิกขุและภิกษุนั้น ทิสวาเห็นแล้วเห็นใครเห็นยกยกบุคลังมา เห็นแล้วบุคลังซึ่งบุคคล หัตถิธรรมกัง ผู้ฝึกซึ่งช้าง เห็นแล้วซึ่งบุคคลผู้ฝึกแล้วซึ่งช้างแล้วก็ ผู้นี่อสักกล อสักกลตังก็จะเป็นวิเศษณะผู้ แต่ว่าเราใส่จินเตตวามาตรงนี้ก่อน จินเตตวา นี่ผู้จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าคือแปลอาบวิเศษณะผู้ไปก่อนผู้จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า อาหารว่าเราทำเมสามิจักฝึกเอกังหัตถิงซึ่งช้างเชือกหนึ่ง อิติดังนี้แล้วก็ค่อยแปลอสักกตังไม่อาจอยู่ สิกขาเปตุงก็หนุนหัตถิงเข้ามา มาอยู่เพื่อยังช้างให้สำเนียกฉะนั้นอันนี้ก็ศึกษาสำหรับช้างก็คือให้สำเนียก ไม่อาจอยู่เพื่อยังช้างให้สำเนียก อัตนาอิจิตะกรณัง ซึ่งเหตุอันตนปรารถนาแล้ว อจิระวตีนาทีติเรที่ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าอจิระวดี พอจะแปลได้ไหมถ้าไม่ถ้าไม่ดูมาเห็นแล้วซึ่งบุคคลผู้ฝึกซึ่งช้างผู้คิดแล้วว่าเราจะฝึกซึ่งช้างเชือกหนึ่งดังนี้ ไม่อาจอยู่เพื่อยังช้างให้สำเนียกซึ่งเหตุอันตนปรารถนาแล้วแล้วก็ที่ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าอจิรวดี นี่อจิรวดีเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเป็นอาธระในทิศวานี่ที่ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าอจิรวดี แล้วก็อมันเตตวา เรียกมาแล้ว ภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายทิเตผู้ยืนอยู่แล้วสมีเปในที่ใกล้ อาหะกล่าวว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายสเจทว่าอายัง โยกใครดีอายัง ในควานช้าง หัตถาจริโย โยกอายังหัตถาอันนี้อ๋อมีอยู่แล้วนะสเจทว่าอายังหัตถาจริโยอามนายควานช้างนี้ วิชัยะพึงแทงอิมังหัตถิงซึ่งช้างนี้ อสุกฐานเนนามะชื่อในที่โน้นไซ อายังหัตถาจริโยขึ้นประธานมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะมีตัวประธานใหม่และเป็นอีกวจกหนึ่งด้วย อายังหัตถาจริโยอวนายควานช้างนี้ หัตถิง หนุนตัวกาลิตกมะเข้ามาเพราะมันเป็นประโยคเหตุกับตัวจบหัตถิงยังช้างสิกขาปายะพึงให้สำเนียก อิมังกระนางซึ่งเหตุนี้ขิปังเอวะพรันนั่นเที่ยวอิติดังนี้ โสหัตถาจริโยอันว่านายควานช้างนั้นสุตวาฟังแล้วกระถังซึ่ง ถ้อยคำหรือซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตัสสะภิกขุสะของภิกษุนั้น กัตวากระทำแล้วตถาอย่างนั้นธเมสิฝึกแล้วตังหัตถิงซึ่งช้างนั้นแล้วก็สุทันตะตัวนี้เราต้องใส่กัตวามาตัวหนึ่งเพื่อจะเป็นตัวรับวิกติกมะแล้วตัวมันเองก็จะเป็นกริยาวิเศษณะด้วยธเมสิฝึกแล้วตังหัตถิงซึ่งช้างนั้นกัตวากระทำ สุทันตังให้เป็นสัตว์อันตนฝึกดีแล้ว แล้วก็เตภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อาโรเจสูงกล่าวทูลแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นสถุแก่พระศาสดา สถานพระศาสดาปโกสาเปตวายังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วตังภิกขุซึ่งภิกษุนั้นปูจิตวาตรัสถามแล้วอิติว่า หิระได้ยินว่าเอวัง อันนี้ยกอะไรมาวัจนะ อ่านว่าคำอย่างนี้เท่ากับเอวังเป็นวิเศษณะของตัวประธาน เอวังอันว่าคำเอวังอย่างนี้ตยาอันเธอ วุตตังกล่าวแล้วสัจจังจริงหรือ อิติดังนี้สัจจังก็เป็นกริยาวิเศษณะในวุตตังเป็นนี้เป็นประโยคกัมมวาจกอ่านว่าคำอย่างนี้อันเธอกล่าวแล้วสัจจังได้ยินว่าอันว่าคำอย่างนี้อันเธอกล่าวแล้วจริงหรืออิติดังนี้ วัจเนคำคำว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วัจนาว่าคำเอวังอย่างนี้ไม่ยาอันข้าพระองค์วุตตังกล่าวแล้วสัจจังจริง อิติดังนี้ เตนะภิกขุนาอันภิกษุนั้นวุเตกราบทูลแล้ว วิคลิตวาทรงติเตียนแล้วตังภิกขุงซึ่งภิกษุนั้น แล้วก็ใส่วัตวาตรงนี้วัตวาข้างล่างเลยวัตวา ตรัสแล้วว่า โมฆะปุริสะดูกรโมฆะบุรุษหรือดูกรบุรุษเปล่า กิ้งโยกประโยชน์ชนังเข้ามาอ่านว่าประโยชน์อะไร เตของเธอ หัตถิยาเนนวาด้วยยานคือช้าง หรือ อันเยนะอันนี้ก็ยกยาเนนะขึ้นมาเป็นตัว นามตัวยายพันอีกตัวหนึ่ง อัญเยนะญาเนนวาหรือว่าด้วยญาณอื่น ทันเตนะอันเธอฝึกแล้วนั้นทันเตนะตัวนี้จะเป็นวิเศษณะของหัตถิญาเนนะและญาเนนะแปลหลังสุดเลย อ่านว่าเป็นอะไรของเธอด้วยญาณคือช้างหรือหรือว่าด้วยญาณอื่น อันอันเธอฝึกแล้ว อันเธอฝึกแล้วนั่นแหละวิเศษณะของตัวตยพัสสองตัวนี้ ยกต่อมา ที่เพราะว่า เคยประทานมา ปุกรว่าบุคคล สมัตโถนามะชื่อว่าผู้สามารถ คันตรงเพื่ออันไป ทานังสู่ที่ อกตะปุพัง อ่านอันตนไม่เคยไปแล้ว อ่านว่าบุคคลชื่อว่าผู้สามารถเพื่อนไปสู่ที่ อกตะปุพังอ่านอันตนไม่เคยไปแล้ว เอเตหิยาเนหิด้วยญาณทั้งหลายเหล่านั้น อัตถิมีอยู่นะ หาไม่ได้ ได้ไปได้นะ อ่านว่าบุคคล ชื่อว่าผู้สามารถเพื่อนไปสู่ที่ อันอันตนไม่เคยไปแล้วด้วยญาณทั้งหลายเหล่านั้นแล้วค่อยแปลอัตถิมีอยู่ นะหาไม่ได้ มานะ แต่ว่า อันนี้สกาเป็นกริยาคุมภาค ให้แปลเป็นประโยค ภาวะวาจกเพราะไม่มีตัวประธาน ก็ใส่ปุกเรนะเข้ามาเลยปุกเรนะอัน บุคคล แล้วก็แปลสกาเลย สกาอาจ คันตรงเพื่ออันไป ฐานังสู่ที่ อกตะปุพัง อันอันตนไม่เคยไปแล้ว เราค่อยแปลอัตนาด้วยตน สุทันเตนะอัน ฝึก ดีแล้ว เราแปลแบบนี้ได้เราแปลอัตนาแปลว่าด้วย ก็คือ อันบุคคล นี่สกาอาจเพื่อนไปสู่ที่ อันอันตนไม่เคยไปแล้วนี่ต้องค่อยแปลอัตนาด้วยตนสุทันเตนะอัน ฝึกดีแล้ว แล้วก็จบแต่ว่าใครอยากจะแปลอัตนาเป็นอิทัมภูตะก็ได้ ก็จะเป็นอีกสำนวนหนึ่งก็คือ อันบุคคล อัตนามีตนสุทันเตนะอันฝึกดีแล้ว ก็สกาอาจเพื่อนไปสู่ที่อันตนไม่เคยไปแล้วแปลอีกสำนวนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ก็เท่ากับว่าอัตนาตัวเนี้ยเป็นอิทัมภูตะของปุคเลนะแปลว่ามี ถ้าไม่แปลว่ามีต้องแปลว่าด้วย แปลหลังสุดเลยด้วยตนอันฝึกดีแล้ว ต่อมา ฉะนั้นตัวนี้เป็นประโยคสกานะครับสกาเป็นกริยากุมภา อันนี้ไม่มีตัวประธานต้องเป็นกริยาบทภาวะวจก ตัสมาเพศนั้น นี่ตวาว่าเธอขมหิจงฝึกอัตตนังเอวะซึ่งตนนั่นเที่ยว กิงประโยชนาว่าประโยชน์อะไรเตของเธอ กิงยกประโยชน์เข้ามาเตตัวนี้ให้เป็นสามีสมาทานในตัวประธานได้เลยอันว่าประโยชน์อะไรเตของเธอ ทะมะเนนะด้วยการฝึก ด้วยการฝึกมันเป็นยุปัจจัยใช้เป็นภาวรุภาวสนะใช้เป็นตัวนามได้ด้วยการฝึกแต่ตัวที่จะเข้ากับมันที่แปลว่าซึ่งต้องประกอบเป็นฉัตรถีวิภัตติเราจึงต้องเรียกว่าเป็นฉัตรถีกรรมะฉะนั้นต้องโยกฉัตรถีพัฒมาด้วยการฝึกเอเตสังอันนี้โยกอะไรเข้ามา สัตตานัง อ่านว่าเป็นอะไรของเธอด้วยการฝึกซึ่งสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็จบอิติดังนี้ อาหะตอนแรกอิมังคถังซึ่งคาถานี้อิติว่า แล้วก็แปลประโยคแรกข้างล่างนี้ บุคคลอันว่าบุคคล ขึ้นมาเป็นตัวประธาน ทันโตผู้ฝึกแล้ว คัจติย่อมไป โยกอคตังที่สังมาเหมือนข้างบนอีกหนึ่งชุด เอาอคตังที่สังพอ อ่านว่าบุคคลผู้ฝึกแล้วคัจติย่อมไปที่สังสู่ทิศ อคตังอันตนไม่ไปแล้ว ไม่ต้องมีคำว่าเคยเพราะเราไม่ได้โยกอคตะปุพังเหมือนข้างล่าง เอาแค่เหมือนข้างบนอาว่าบุคคลทันโตผู้ฝึกแล้วคติย่อมไปที่สังสู่ทิศอคตังอันตนไม่ไปแล้วแล้วก็ค่อยไปอัตนา ด้วยตน ทันเต แปลว่าอะไร อันฝึกแล้วหรือสุทันเตนะอันทรมานดีแล้วสองตัวนี้มันแปลเหมือนกันนะนะ แค่มีสูตรนำหน้าเอง ก็แปลสลับกันไปสลับกันมาแล้วกัน ผมก็มั่วไปหมดแล้วเนี่ย คือ อ่าอันว่าบุคคลย่อมไปสู่ทิศอันตนไม่ไปแล้วอัตนาด้วยตนแล้วก็ทันเตนะอันฝึกแล้วแล้วก็สุทันเตนะอันทรมานดีแล้วยถาฉันใด ฉะนั้นอัตนาตัวนี้ก็บอกแล้วว่า ถ้าแปลหลังสุดเลยเราไม่ต้องการทำเป็นอิทัมภูตะให้แปลว่าด้วย ไม่ต้องแปลว่าด้วยทั้งนะเอาแค่ด้วยเฉยๆย่อมไปสู่ทิศอันตนไม่ไปแล้วด้วยตน ทันเตนะอันฝึกแล้วสุทันเตนะอันทรมานดีแล้วแล้วก็ยถา ฉันใด เพราะว่าบางครั้งบางคนชอบแปลเป็นอิทธภูตะมันก็ได้ใช่ไหมก็จะไปอีกแนวหนึ่งอันว่าบุคคลผู้ฝึกแล้ว มีตนอันฝึกแล้วอันทรมานดีแล้วย่อมไปสู่ทิศอันตนไม่ไปแล้วยถาฉันใด อย่างนี้ก็ได้ แล้วประโยคต่อมา ถ้าขึ้นประธานมาเป็นบุคคลอีกบุคคลนะบุคคล คัจฉยะพึงไป อากตังทิสังสู่ทิศอันตนไม่ไปแล้วเอเตหิยาเนหิด้วยญาณทั้งหลายเหล่านั่น แล้วก็ใส่เอวังหรือตถามาก็ได้ เอวัง ฉันนั้น แล้วนะแปลทีหลังสุดเลยนะ หาไม่ได้ หิ แหล่ หิตัวนี้ แปลว่าแหล่ก็ถือว่าใส่มาเพื่อทำบาทให้เต็มก็พอก็เป็นหิศัพท์ก็เป็นปทปุรณะไป เอวัง ก็แปลฉันนั้นหาไม่ได้แหละ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่านว่าบุคคลผู้ฝึกแล้วย่อมไปสู่ทิศอันตนไม่ไปแล้วด้วยตนอัน ฝึกแล้วอันทรมานดีแล้วฉันใด อันว่าบุคคลพึงไปสู่ทิศอันตนไม่ไปแล้วด้วยญาณทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นหาไม่ได้แหละอิติดังนี้ แล้วมาดูแก้อัด แก้อัดมีแค่ไม่กี่ประโยค แต่วุ่นวายดี อ่านถอนว่าเนื้อความนั้นฉะนั้นอันนี้ยังจำได้หรือเปล่าว่า อย่างเนี้ยมันต้องยกอะไรมาตัสสะ คาถา แล้วกริยากุภาคของตัสสโสคืออะไร เวทิตภู ต้องแปลจบถึงจบหมดก่อนค่อยดังนี้แล้วค่อยอันบัณฑิตพึงทราบ เห็นไหม อ่านว่าเนื้อความแห่งคำมันเป็นพระคาถานั้น นี่เปิดมาถึงหน้านี้เลยว่า ให้เราแปลประโยคยถาข้างล่างนี้ก่อนนี่ หลังจากที่เปิดว่า เราก็ให้แปลประโยคยถาก่อนอยู่ตรงนี้ ประโยคยถาตัวประธานคืออะไรก็คือ นี่เราต้องใส่บุคโลมาเป็นตัวประธาน บุคโลว่าบุคคล ตัวแรก ทันโตผู้ ฝึกแล้ว ทันโตคือตัวที่มีในคาถาไขไปคือว่า นิพพิเสวโน ผู้มีเสพผิดออกแล้ว เมื่อมันไขมาตัวนี้ตัวนี้ถ้ามีตัวไขอีกก็ต้องไขไป คือว่า สัพปัญโย ผู้เป็นไปกับด้วยปัญญา เปิดท้ายประธานก็ซ่อนอยู่ตรงนี้ ลบทิ้งไปเนี่ยอยู่นี่ครับประธาน อ่านว่าบุคคลผู้ฝึกแล้วคือว่าผู้มีเสพผิดออกแล้วคือว่าผู้เป็นไปกับด้วยปัญญา คาจติย่อมไปที่สังสู่ทิศ ตั้งอกตะปุพัง อันตนไม่เคยไปแล้วนั้น ตังก็เป็นวิเศษณะของอกตะปุพังนั่นแหละไอ้ตังก็ดีอกตะปุพังก็ดีเป็นวิเศษณะของที่สัง ย่อมไปสู่ทิศอันตนไม่เคยไปแล้วนั้น แล้ว ข้อความส่วนนี้ มันเป็นข้อความที่มีในคาถา เห็นไหม มันต้องไขไปอีก คือว่าไขไปหาทันตภูมิงปาปุนาติคือว่า ปาปุนาติย่อมถึงทันตภูมิงซึ่งภูมิของบุคคลผู้ฝึกแล้ว อันว่าบุคคลผู้ฝึกแล้วคือว่าผู้มีเสพผิดออกแล้วคือว่าผู้เป็นไปกับด้วยปัญญาย่อมไปสู่ทิศอันตนไม่เคยไปแล้วนั้นคือว่าย่อมถึงซึ่งภูมิของบุคคลผู้ฝึกแล้ว เราค่อยไล่แปลตัวด้านหน้าอัตนาตัวนี้ให้แปลว่า ด้วยตน ให้แปลว่าด้วยตน ก็เป็นกรณะในกริยากุภาคสองตัวคือเป็นกรณะในคัจจติและปาปุณติ ด้วยตน เราก็ไปเอาวิเศษณะตัวแรกคือทันเตนะตัวนี้ ชื่อว่าผู้ อะไร ฝึกแล้วชื่อว่าผู้ฝึกแล้วฉะนั้นถ้าไม่มีสูตรนำหน้าแปลว่าฝึกแล้วกันถ้ามีสูตรนำหน้าก็แปลว่าทรมาน ชื่อว่า เพราะว่าข้างหน้าแปลว่าเพราะ เลยเลยหนึ่งคำว่าชื่อว่ามาด้วยชื่อว่าผู้ฝึกแล้ว ธรรมเน อะไรเนี่ยฝึกหรือทรมานเนี่ย ฝึกชื่อว่าผู้ฝึกแล้วอ่าอินทรียธรรมเนนะเพราะการฝึกซึ่งอินทรีย์ ปุพพภาเคในการเป็นส่วนเบื้องต้น ปุพพภาเคตัวนี้ก็เป็นกาลสมีในอินทรียธรรมเนนะตัวนี้อินทรียธรรมเนนะตัวนี้ก็เป็นเหตุในทันเตนะตัวนี้ทันเตนะตัวนี้ก็วิเศษณะของอัตนาที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็วิเศษณะตัวต่อมาคือสุทันเตนะ ชื่อว่าผู้ ทรมานดีแล้ว ส่วนคำว่าชื่อว่ามาอีกเพราะขนาดแปลเพราะ อริยมรรคภาวนายะเพราะการยังอริยมรรคให้เจริญ เพราะการยังอริยมรรคให้เจริญฉะนั้นอริยมรรคภาวนายะก็เป็นเหตุในสุทันเตนะ อปรภาเคในการเป็นส่วนอื่นอีกอปรภาเคก็เป็นการละสมีในอริยมรรคภาวนายะ แล้วค่อยแปลว่ายถาฉันใด อันนี้ ยถาฉันใดเมื่อเราแปลยถาฉันใดเสร็จแล้ว วิธีที่ง่ายที่สุด เราต้องไล่แปลมาตั้งแต่ประโยคแรก เราจะไม่โลดโผน เหมือนหนังสือต่างๆให้แปลประโยคแยกก่อนตอนนี้อ่ะ ยานานิอันว่ายานทั้งหลาย อธิยาน อธิยานาทิ มียานคือช้างเป็นต้น ยานิเอตานิเรานั่นเราใด เราให้ภูมิภาคไปด้วย อธิ มีอยู่ อ่านว่ายานทั้งหลาย มียานคือช้างเป็นต้นเหล่านั่นเหล่าใด อธิมีอยู่ แล้วก็ โกจิปุกโร อ่านว่าบุคคล บางคน คัจฉยะพึงไป นิพพานะทิสังสู่ทิศคือนิพพาน พึงไปสู่ทิศคือนิพพาน สังขาตัง อันเบ็ดนพร้อมแล้ว อกตังอิติว่าอกตังดังนี้ อกตะปุพพัตตาเพราะความที่แห่งเรายดตัวนี้มาไปครั้งหนึ่งเพราะความที่แห่งทิศคือนิพพานนั้น เป็นทิศอันตนไม่เคยไปแล้ว สุปินันเตนะอปิ แม้โดยที่สุดนี่อันตตัวนี้แปลว่าโดยที่สุดแม้โดยที่สุดแห่ง ความฝัน แล้วก็เอเตหิ ยานิหิ ด้วยยาทั้งหลาย เหล่านั้น เราก็ใส่ เอวัง ฉันนั้น นะหิ หาไม่ได้แหละ หิตัวนี้ก็อยู่นอกคาถาก็เป็น แลแปลว่าเป็นวัจนาลังกาละ อันนี้หิอยู่ในคาถาก็แปลว่าหาไม่ได้แล ก็เป็นปัทภปุรณะ หรือว่าเขาแปลหิตัวนี้ว่าอะไรก็เป็นนิบาตต้นข้อความไหม ก็ เราแปลว่าก็ไหม แลแลเหมือนกันอีก ฉะนั้นก็แลถ้าอยู่ในคาถาก็เป็นปัทภปุรณะ แลอยู่นอกคาถาก็เป็นวัจนาลังกาละ อีกครั้งหนึ่งหาว่ายานทั้งหลายมียานคือช้างเป็นต้นเหล่านั้นเหล่าใดมีอยู่อ่านว่าบุคคลบางคนพึงไปสู่ทิศคือนิพพานอามเป็นนพร้อมแล้วว่าอกตะดังนี้เพราะความที่แห่งทิศคือนิพพานนั้นเป็นทิศอันตนไม่เคยไปแล้วแม้โดยที่สุดแห่งความฝันด้วยญาณทั้งหลายเหล่านั้น เอวังฉันนั้นนะหิหาไม่ได้แล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยค ข้างละข้างหน้าเราเอาอาจิกุมภาคข้างหลังให้เป็นประโยคเอวัง แล้วก็เอาคัจฉยะเป็นกุมภาคโกโรเป็นตัวประธาน ยานีนะยานิหิตัวนี้ก็เป็น อะไรก็เป็นกรณะในคัจฉยะตัวนี้ สุนันปิสุปินันเตนะตัวนี้ก็เป็นแม้โดยที่สุดแม้โดยที่สุดก็เป็น กรณะ โดย ตติยาวิเศษในอกตะขีดส่วนอกตะอุปัตตาก็เป็นเหตุในสังขาตังตัวนี้ เล็กนอกส่วนอกตะตัวนี้เราไม่ได้แปลอะไรเราแปลว่าอกตะเฉยๆก็เป็นสุรปะนิติ อิติศัพท์ตัวนี้ตามปัจจัยเป็นตัวเปิดนี่ก็อาการะในสังขาตัง สังขาตังก็เป็นวิเศษของนิพพานะทิสังนิพพานะที่สังนิพพานะที่สังก็เป็นสู่สัมปาปุญญกรรมในคัจฉยะ และยังไม่จบยังมีประโยคหนึ่งให้ท้ายอยู่ ตัสมา เพราะเหตุนั้นนึกว่าจบมาแล้วยังไม่จบ อัตตะธรรมนังนามะเป็นตัวประธานอารการฝึกซึ่งตนนั่นเทียววรังเป็นความประเสริฐ เตแก่เธอเอาเตเป็นสมถานะในวรังได้เป็นความประเสริฐแก่เธอ แล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ แล้วก็อย่าลืมปฏิเตนะเวทิตโพอามฤตพึงทราบ ก็จบอีกหนึ่งเก่งสำหรับวันนี้ เกือบพอดี เลยไปสักห้านาที ครับ ไม่มีอะไรนะ นอกจากไปทวนใหม่เท่านั้นแหละ โอเคเอาตัวนี้ก่อน